เอาเลยครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้เวลาทำตามสัญญาครับที่ผมสัญญาไว้ว่าใครก็ตามที่มาเล่นแมปผมนะฮะจะมีโอกาสได้ผลถาวรครับและสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกตามสัญญานะฮะแต่คนที่จะได้รับนะฮะจะต้องผ่านต้นถั่วยักษ์ทั้งสิบชั้นของผมให้ได้สักก่อนนะครับ ไอหมอนี่มันใครเนี่ยโอเคและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในบัลลังก์ของเราครับณต้นไม้ยักษ์นะฮะมีประชาชนมากมายครับรอเราอยู่ด้านนอกตอนนี้เนี่ยผมเครียดเลยผมจะแจกใครดีว่า จะแจกใครดีนะถ้าออกไปด้านนอกเนี่ยผมคงโดนเหล่าซอมบี้เนี่ยลุมถึงนะฮะโอเคออกไปด้านนอกกันมาเราประชาชนมาคุยกันหน่อยสิจะแจกใครดีท่านผู้ชมครับอืมทำไงดีว่าอ่ายังไม่รู้ว่าผมออกมาแล้วนะฮะ นะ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 เอาเอายังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ <laughs> อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ดีกว่าผมจะโดดลงน้ำทะเลนะฮะใครก็ตามที่โดนฉลามฆ่าเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะได้ไปปีนต้นถั่วเพื่อวัดว่าจะสามารถได้ผลถาวรหรือเปล่านะฮะมา เอาแล้วฉลามมาเอ้า ฉลามอ่ะ งั้นก็ใครก็ตามที่ขึ้นไปบันไดของเกาะต้นไม้ถั่วได้ก่อนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์นะฮะรุ้นได้ผลถาวรครับผมจะไปรอก่อนแล้วกัน วาบ ไอ้นี่วาบมานะฮะไม่ได้ไหนใครจะมาขึ้นตรงนี้เป็นคนแรกครับ โอเคเราได้ผู้ชนะแล้ว อยากได้ผลถาวรผลอะไรบอกมาเลย มังกรครับ มังกรตอนนี้มันยังให้ไม่ได้เอีย มันปิดไว้อยู่อ๋ออยากได้มังกรมากๆมึงก็ขออะไรที่แบบโอ้โหขอ <laughs> ขอของที่มันให้ได้ก่อนสิตอนนี้มันอัปเดตอยู่มันให้ไม่ได้โอเคน้องมันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปรอที่ชั้นสิบครับแล้วผมก็จะใช้ตาเทพนะฮะดูน้องมัน โอเคเดี๋ยวเรามารอชั้นสิบแล้วแล้วเราใช้ตาเทพดูน้องมัน ดูซิว่าน้องเขานะฮะจะสามารถขึ้นถึงชั้นสิบหรือเปล่านะครับติดตามเลยติดตามเลยมึงแต่งตัวได้อัปลักษณ์มาก ตอนนี้ขึ้นมาถึงชั้นที่สองแล้วโอ้โหโดนหนีบ <laughs> โอเคสู้ๆน้องสู้ๆ ชั้นสิบนะน้องชั้นสิบนะโอ้โหเหมือนมีสูตรเหมือนมีสูตร อ้าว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  เรียบร้อยรีตัวละครเลยเอาใหม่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 พี่ให้แก้ตัวได้แค่ครั้งเดียวนะอ่าบอกไปนะฮะเมื่อกี้ตกถ้ารอบนี้ตกอีกพี่ถือว่าแพ้แล้วไม่ให้ของนะครับหวังว่ารอบนี้จะไม่ตกนะฮะ
Okay.
เคครับพี่ชายไม่ได้หมายถึงมึง ผู้โชคดีนะฮะคือคนนี้นะครับผมให้โอกาสเขานะเพราะว่าเขาว่ายน้ำมาถึงตรงบันไดก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าจะวัดว่าใครไปถึงก่อนแล้วคนนั้นชนะเนี่ยผมกลัวว่ามันจะมีคนเล่นโปรนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมจับกล้องดูได้แค่คนเดียวนะฮะถ้าเกิดว่าเขาผ่านเขาได้แน่นอนครับแม่รู้สูตรนะเนี่ยเล่นมุมเอาตกไปหนึ่งคน เล่นมุมซะด้วยอ๋อมุมนี้ไม่มีกับดักแน่นอนอะไรแบบนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะระวังกับดักระวังกับดักระวังกับดักเออชั้นที่สองผ่านครับกำลังจะขึ้นชั้นที่สามครับแม่ step ดีเหลือเกิน step ดีเหลือเกิน เฮ้ยมีแววเนี่ยมีแววอ้าว โอเค โอเคไม่ได้แล้วครับตายสองครั้งแล้วหาผู้โชคดีคนใหม่ดีกว่าหาผู้โชคดีคนใหม่ก่อนเอาใครดีนะ ให้ใครดีอะใครดีใครดีอืมใครดีวะ งั้นเราจะวัดจากการว่ายน้ำอีกครับ ใครก็ตามที่มาถึงตรงตีนบันไดก่อนนะฮะคนนั้นชนะนะครับ โอเค โอเคเจอแล้วไอ้น้องคนนี้ หัวแดงหัวแดง โอเคเดี๋ยวผมจะจับตาดูน้องมันนะครับ อืมจับตาแบบนี้ดูยากว่ะเดี๋ยวเราใช้ตาเทพดีกว่าตาเทพตาเทพ ไอ้หัวแดงไอ้หัวแดงไอ้หัวแดง นี่ไงแล้วก็เอาตัวผมไปไว้ที่ชั้นสิบโอเค เอาละหวังว่าคนคนนี้นะฮะจะชนะนะครับมีคนบอกโหพี่เลือกแบบเนี้ยด่านมันยากเกินไปอ่ะพี่ก็เขาก็ไม่ได้ของซี่เพราะว่ามันยากมันไม่มีใครชนะอยู่แล้วผมจะบอกให้นะฮะท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงที่นี่เอาโอ้โหผู้ชนะไม่มีใครอยู่ในห้องสักคนเลยคือมันผ่านนะครับและคนที่ผ่านเนี่ยจะมีเงินอยู่ในตัวแบบนี้นะฮะมีคนผ่านแล้วเกือบสิบคนนะฮะขึ้นถึงชั้นที่สิบนะฮะเพราะงั้นแล้วมันมีวิธีผ่านอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันจะผ่านยากนะฮะ อ้าวโดนกับดักล่องหนพี่ให้อีกครั้งหนึ่ง ไปขึ้นเลย โอเคไอหัวแดงเอาใหม่ครับเพื่อผลพระถาวรนะเว้ยตั้งใจเล่นหน่อยเพื่อพระถาวร เอาละฮะตอนนี้เริ่มมืดแล้วแล้วพ่อหนุ่มหัวแดงคนนี้จะสามารถพิชิตได้หรือเปล่าจะสามารถพิชิตได้หรือเปล่า ยังไงยังไงเอาให้ได้เอาให้ได้ วิรอบนี้ดูเหมือนว่าตั้งใจเล่นมากเลยฮะเอาละตอนนี้มาถึงชั้นที่สองแล้วนะครับ ชั้นที่สองแล้ว ไปเลย ท่าเดินเนี่ยเป็นท่าเดินอย่างมั่นใจมากครับว่าจะผ่านแน่นอน ชั้นที่สองแล้ว ชิวๆง่ายๆ สบายๆอยู่แล้ว เอามึงตายที่เดิมเลย โอ้โห ก็ตรงนี้มันมีกับดักล่องหน โอ้โห จบแล้วล่ะ วันเนี้ยคงไม่ได้แจกใครอะครับ อืม โอเค ปิดคลิปดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับใครอยากเล่นแมปนี้นะฮะ มาฝึกกันได้นะ มันผ่านได้จริงๆครับ ผมไม่ได้ทำให้มันยากจนผ่านไม่ได้นะฮะ มันมีวิธีผ่านอยู่นะฮะ แล้วก็ใครที่มาตอนที่ผมอัดคลิปแบบนี้สามารถผ่านชั้นที่ สิบ ได้นะฮะ ผมจะให้ผลถาวรผลอะไรก็ได้หนึ่งผลนะครับ ให้กับน้องเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ